ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Morris นะครับรุ่น MD-514 นะครับ ตัวนี้เป็นทรง dreadnought ครับเป็นไม้หน้าเป็น top spruce นะครับ back side เป็น Indian rosewood ลายค่อนข้างสวยเลยครับ คอมะฮอกกานีลูกบิดแบบปิดนี่ โลโก้ มานี้ top สวยงาม fingerboard rosewood bridge rosewood นะครับ ตัวนี้เป็น all laminate ครับ pickguard นี่พลาสติกกันรอยไม่ลอกเลย สภาพค่อนข้างสวยครับ มีขอบถลอกตรง binding นิดหน่อยครับ นะครับนอกนั้นก็สภาพสวยงามเลย เป็นสายเบอร์ใหม่นะครับ เบอร์ 11 touching อยู่ประมาณ 2.7 ครับ saddle ยังเหลือปรับแต่งได้อีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดตาม ในเพจได้นะครับ ขอบคุณมากครับ